บ้านตุ๊กตา idari สวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชแล้วก็พี่นุมานนะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะ เป็นคลิปแนะนำ <laughs> เรียกว่าคลิปรีวิวได้ไหม <laughs> ถ้าเราทำเองนี่เราเรียกคลิปรีวิวได้ไหม ก็ได้เนอะ <laughs> ก็มีบ้างซื้อมาบ้างทำเองบ้างนะคะ โอเควันนี้จะมารีวิว อ่า เขาเรียกอะไรนะ เครื่องแต่งกายเหรอ <laughs> ชุดนี่แหละ หุย จะเรียกให้ยุ่งยากไปทำไม ชุดนี่แหละ แต่เป็นชุดไพรเวทนะคะ เป็นชุด เป็นชุดบ้าน ใช่ไหม <laughs> ถ้าสมัยป้าจะมีแบบ วันนี้แต่งชุดนักเรียน เฮ้ย วันนี้แต่งชุดบ้านอะไรอย่างเงี้ย วันนี้แต่งชุดพละใช่ไหมคะ ชุดเนตรนารี ชุดลูกเสือใช่ไหม ไม่รู้เด็กสมัยนี้เขายังมีกันอีกไหมอะนะคะ ชุด ชุดต่างๆนะ <laughs> เวลาเราที่จะต้องใส่ชุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปโรงเรียนแล้วต้องใส่ชุดอยู่บ้าน เราก็จะ จะเรียกว่า เอ้ย วันนี้มีกิจกรรมให้ใส่ชุดอยู่บ้านนะ และเด็กสมัยใหม่ก็จะเป็นเสื้อช็อปใช่ไหมคะ อืม โอเค มา เรามาดูกัน คลิปนี้จะแนะนำเรื่องกางเกงนะคะ กางเกงแว่นตา รองเท้า รองเท้านี่เคยทำไปแล้วเนอะ แล้วก็แต่ว่าวันนี้นิดนึง เริ่มที่รองเท้าก่อนแล้วกัน <laughs> รองเท้าน้องจะเป็นยางนิ่มๆนะคะ สวยงาม ลงสีสวยงาม ถอดง่ายใส่ง่ายนะคะ วิธีถอดก็เนี่ย ดึงส้นเท้าน้องออกก่อนนะคะ วิธีใส่ก็เหมือนกัน ใส่เท้าน้องข้างหน้าลงไปก่อน แค่นี้เองแล้วก็ดันส้นเท้า ง่ายนิดเดียว ทรงตัวง่ายด้วยนะคะ รุ่นนี้ทรงตัวง่ายมากๆ ยืนง่ายมากๆ เนื่องจากว่ามีความยาวตามทรงของ Converse เขา อ่า ทีนี้ต่อมาอะไรดีล่ะ ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนเนาะ เสื้อ เสื้อกับกางเกงป้าตัดเองนะคะ มีทั้งแบบแขนกุดแล้วก็แขนสั้นนะ สนใจก็สามารถติดตามกันได้เลยในเฟซของดาริเนาะ อ่า ตัวนี้เป็นแขนกุดนะคะ สีดำ มีสีดำ สีขาว สีเหลือง สีชมพู <laughs> ไม่ได้รวบรวมสีมาให้ดูนะคะ ทีนี้ถัดมาดูอะไรก่อนดี ให้ดูแว่นตาก่อนละกัน กางเกงเอาไว้สุดท้ายนะคะ แว่นตาจะเป็นเฉพาะพี่นุมานเท่านั้น อ่ะ เพิ่มแสงให้หน่อยนะคะ แว่นตารุ่นนี้จะเป็นเฉพาะพี่นุมานเท่านั้นนะคะ เพราะว่าป้าจะคัสตอมช่วงขาแว่นนิดนึงให้ใส่กับพี่นุมานได้แบบพอดี ตรงจมูกพอดีแล้วก็ อ่า แน่นพอดีนะคะ จะเห็นว่าไม่หลุด ไม่หลุดง่ายด้วยนะ เห็นไหม แน่นพอดี ทัดหูได้แบบพอดี เวลาใส่ อ่ะ เวลาถอดเนี่ย ป้าไม่หลุด ป้าติดกาวหรือเปล่า ไม่มีกาวนะคะ ไม่มีกาว แล้วก็ อุ๊ย ตายระวังลูก ขอโทษลูกวางหัวดังป๊อกเลย อ่า ขาแว่นจะสามารถพับได้ด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลย แว่นตารุ่นนี้นะคะ แหม เป็นอะคริลิกนะคะ เลนส์แว่นถอดได้ แต่ก็ไม่รู้จะถอดทำไมใช่ไหม เผื่อบ้านไหนแบบไม่ชอบโมเมนต์ที่ว่าถ่ายรูปแล้วสะท้อนเลนส์แว่นอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถแกะเลนส์แว่นออกได้เลย วิธีใส่นะคะ นี่ จับใส่ลงไปตรงทัดหูของพี่นุมานตรงนี้ แล้วก็ดันลงไปตรงๆ เห็นไหมคะ แว่นก็จะติดกับตรงขอบจมูกน้องพอดี กับตรงด้านหูก็จะติดแบบพอดีเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วย ออกแบบมาเฉพาะพี่นุมานจริงๆเลยเนอะ แบบเนอะเนอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่เลยเนอะเนอะเนอะ <laughs> อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกางเกงนะคะ ยกมือพี่นุมานนิดนึง กางเกงพี่นุมานนะคะ ป้าจะตัดสองแบบด้วยกัน วิธีใส่กางเกงหรือถอดกางเกงให้งอปลายเท้าน้องลงตรงตรงตรงแบบนี้ แล้วก็ลูดตรงส้นนะคะ ลูดตรงส้นออกมา อันนี้ขอถอดทรงเดฟให้ดูก่อนนะคะ ทรงเดฟจะเป็นทรงที่แน่น เห็นไหมคะ แน่นเปรี้ยประหนึ่งว่า อ่า กางเกงที่ฉันไม่เคยใส่มานานแล้ว สามปีแล้วหยิบขึ้นมาใส่อีก โอ๊ย กางเกงมันตัวหดลง <laughs> ไม่ เธออ้วนขึ้น <laughs> เธออ้วนขึ้นนะ ไม่ใช่กางเกงหดลง โอเค กางเกงทรงเดฟนะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือจะสวย สวยนะ พอดีกับทรงเลย พอดีกับ body เลย เพราะว่าน้องจะมีก้น เห็นไหมคะ body น้องจะมีก้น แล้วก็มีพุง พุงน้อยๆ พุงกะทินะ วิธีใส่นะคะ ก็ จะทำให้เราหงุดหงิดได้พอสมควร สำหรับบ้านมือใหม่ๆ หรือว่าไม่ค่อยได้เล่น อ่า ตุ๊กตาที่ต้องใส่ชุดแบบนี้นะคะ ก็จะนิดนึง งอปลายเท้าน้องลง สวมลงไป ยิ่งเป็นแบบขาดนะ โอ้โห นี่ ต้องระวัง ต้องระวังเท้าน้องไปเกี่ยวกับรอยขาดนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ เนี่ย ค่อยๆนะ <laughs> ป้าบอกเลยว่าค่อยๆนะ ไม่ต้องกลัวขาดนะคะ ถ้าขาดส่งมาป้าซ่อมไม่ฟรี ตะเข็บป้าเย็บแบบตะเข็บคู่หมดเลย ด้านในก็ตะเข็บคู่นะคะ เพราะฉะนั้นป้องกันการขาดไว้พอสมควร ค่อยๆดัน ค่อยๆดัน อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ขอยืมคำคุณหนุ่มหน่อย อุ๊ย พอดัน พอดันปลายเท้าโผล่มาได้นะคะ ก็ดันตรงส้นขึ้นไป เนี่ย นะคะ อ่ะ ปลายเท้าโผล่ปุ๊บ ก็ดันขากางเกงตรงส้นขึ้นไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็งอปลายเท้าขึ้นมา มา ทีนี้ตรงช่วงก้น ดันก้นก่อนนะคะ นี่แบบเดฟนะ แบบเดฟที่ป้าบอกว่าใส่แล้วทรงจะสวย แต่นั่นแหละแลกมาด้วยความหงุดหงิดนิดนึง <laughs> อ่ะ แล้วก็ดันเป้าขึ้นไป จากนั้นนะคะ หันหัวน้องแล้วก็เกี่ยวตรง ตรงกระเป๋าขึ้นมานิดหนึ่ง นี่ แค่นี้เอง แค่นี้เอง จะคับสักเท่าไหร่เชียว <laughs> ขอบตรงกระเป๋าอาจจะแบบดูยุ่ยๆลงไปก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ทีนี้จัดทรงให้สวย ทำเป้าให้เข้ารูป เป้าลูกจะต้องใหญ่โตนะ <laughs> โชว์เป้า มา ป้านุชเลดบวกจัง คลิปใส่กางเกง โอเค แค่นี้ค่ะ น้องก็จะได้ใส่กางเกงทรงเดฟที่ ที่น่ารักสวยงาม ไม่ต้องจัดทรงอะไรกันมากแล้วนะคะ นี่ ขาถ้าอยากให้กองกองก็ลากเอวลงมา เอวต่ำ เอวต่ำปิ่ม เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ปิ่มโน ป้า สิบแปดบวกอีกแล้ว ปิ่มปิ่มเลยนะคะเนี่ย เอวต่ำปิ่มปิ่มกันไปเลย <laughs> มา นี่เห็นไหมคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฮิปฮอป ฮิปฮอปรุ่นไหนก็ไม่รู้นะ เด็กสมัยนี้ โอ้ย ป้าตามโลกไม่ค่อยจะทันเลย ในติ๊กตงติ๊กต็อก มีคนก็ทำให้อะนะ <laughs> เข้าไปดูแล้วก็ วับหวามหัวใจ <coughs> มา ถอดเหมือนเดิมเลย ถ้าบ้านไหนหงุดหงิดกับเท้านะคะ อ่า สมมุติว่าหงุดหงิดกับเท้าก็ดึงเท้าน้องออก ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวข้อต่อน้องจะหลวมนะ บอดี้รุ่นนี้ข้อต่อดี แล้วก็เป็นยางผสมด้วย เอ บี เอส นะคะ ก็มันก็จะนุ่มๆ นิ่มๆ นิดนึง ในขณะที่ยังคงความแข็ง แข็งกร้าว <laughs> แข็งเอาไว้ด้วยนะคะ มา แต่ป้าจะใส่ ใส่แบบนี้ให้ดูนะคะ อ๋อ แว่นตา ตายแล้วนิดนึง แว่นตามีเลนส์สองแบบนะคะ เลนส์ขาวกับเลนส์ดำ เลนส์ดำก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ตายแล้ว <laughs> ป้านุชลืม หันมาดูกางเกงตัว ตัวหลวม ก็เลยเห็นแว่นนะคะ เดี๋ยวค่อย ค่อยไปบอกไว้ใน ใน ในคำอธิบาย มา แบบหลวมนะคะ แบบหลวมก็จะใส่ง่ายหน่อย ตัวนี้ไม่ขาด ก็เนี่ยค่ะ ใส่เหมือนเดิมงอไปเท้าแล้วก็ดันขึ้นไป แบบหลวมนี้จะฟินๆมาก ไม่ทำให้มีหงุดหงิดรำคาญหัวใจหรืออะไรเลยนะคะ ใส่ง่ายมาก แต่นั่นแหละค่ะ ทรงกางเกงก็จะดูเป็นทรงกระบอกหลวมๆหน่อย แล้วก็ตรงเป้าก็จะตุงๆยันๆ ก็เวลาใส่ก็เนี่ยเหมือนที่ป้านุชบอก จับเป้าให้ดูสวยๆนะคะ ดันข้างหลังให้ดูสวยๆ นะ ดันเป้าไปข้างหลัง ที่สำคัญคือใส่เป้าให้ตึงอะค่ะ เป้า เป้าก็จะสวยเห็นไหมคะ ขาก็จะประมาณนี้ เนี่ย ขาก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากได้โมเมนต์ขากองๆก็เหมือนเดิมเลย ลูดลงมา ลูดลงมา แล้วก็ไม่อยากให้ลูกดูเป้าตุงเกินไปแบบจะดึงดูดใจสาวๆเกินไปนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่า ขาก็จะโกงๆนิดนึง ก็จะเหมือนแรปเปอร์ดึงให้ต่ำกว่าเนี่ย ขอบ ขอบสะโพก ก็จะขาโกงๆ <laughs> ขาโกงๆก็ดูน่ารักดีนะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิป เอ่อ เสื้อกางเกง รองเท้าแว่นตาเนาะ ของพี่นุมานนะคะ จับแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อที่จะพาไปเที่ยวกัน ป้านุชก็ยังคงชอบกางเกงแบบเดฟนะ ตัดเองชอบเองอะ <laughs> รู้สึกว่าเขาใส่แล้วมันพอดีตัวเนี่ย เวลา เวลาจะถอดถ้าเราไม่ถอดเท้านะคะ ป้านุชก็ใช้วิธีดึง <laughs> ตะเข็บคู่นะ ไม่ต้องกลัวขาดหรอกนะขาดเดี๋ยวป้านุชซ่อมให้ <laughs> เราเป็นเพื่อนเล่นตุ๊กตากันนะคะ อย่าไปคิดมากนะ ป้านุช ไม่ใช่แม่ค้า ไม่ได้ ไม่ได้เติบโตมาแบบการค้าขายอะ ไม่มี ไม่มีเทคนิค ไม่มีอะไรเลย บ้านๆเลยค่ะ เป็น เป็นคนเล่นตุ๊กตาบ้านๆนี่แหละ <laughs> ที่เราเล่นกันมานานแล้วเนอะ สิบกว่าปีแล้วเนอะ <laughs> เล่นกันมานานแล้ว เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงเล่นอยู่ คนแก่หัวใจเด็ก ยังคงเล่นอยู่เนี่ย ป้านุชรู้สึกชอบ แม่คะ ทำไมลูก รู้สึกชอบขาเดฟมากกว่านะคะ นี่ ใส่เสื้อหน่อย จะปิดคลิปแล้วใส่เสื้อหน่อยก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงแล้วนี้ อ่า หาเงินเลี้ยงแมว <laughs> ไว้ เดี๋ยวนะ ขากางเกงลงอันนี้เลยยืนไม่ได้อะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วหาเงินเลี้ยงแมวนะ <laughs> ค่าอาหารแมว ค่าอาหารลูกชาย เหลือลูกสาวอยู่คนเดียวแล้วนะคะ พูดแล้วก็จะร้องไห้อีก <laughs> พี่ใหม่กับโดนัทไปวิ่งเล่นบนดาวแมวแล้วนะคะ เหลือพี่ฟู่คนเดียว พี่ฟู่นี่ก็ ปีนี้ก็ เอ่อ เจ็ดขวบแล้วมั้ย รู้สึกจะเจ็ดขวบนะคะ เจ็ดหรือแปดขวบนี่แหละ ส่วนสองลิงนะคะ ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่สี่แล้วไหม สี่เนาะ สองพัน สองพันอะไรล่ะ โอ้ย ป้าไม่ค่อยจะนับวันเวลาเลยนะคะ ไม่ได้เอาวันเวลามันมาเป็นตัวกำหนดอะไร ชีวิตตอนนี้ก็คือซ้อมตายทุกวัน <laughs> อยู่แบบซ้อมตายทุกวันนะคะ ก็ใช้ชีวิตในแต่ละวินาที แต่ละนาที แต่ละชั่วโมงให้มีความสุขไป ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ลากันไปตรงนี้ ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆบ้านที่ติดตามอุดหนุนกันมาตลอดเลย หลายปีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ยังคงติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกๆสิ่งที่ทำในแต่ละวันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ